ผมชื่อต้น วันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะต้องไปเจอพ่อกับแม่แฟนที่บ้าน อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือสิ
พ่อทำไมวันนี้หน้าตาดูแปลกๆ แล้วพ่อจะไว้หนวดทำไมเนี่ย
ก็วันเนี้ยเราจะพาแฟนมาบ้านไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ ผมเป็นพี่ที่ทำงานพิมพ์ครับ
เป็นพี่เหรอให้จริงนะ ขับรถอะไรอ่ะ
DEEPAL S05 ครับ
ค่าละกี่ล้านอะ
ไม่ถึงล้านครับ
เลิกเก่งนี่ ไปเข้าบ้าน
ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับคุณอา
ดีไซน์พิชิตใจ DEEPAL S05 Extend your fascination Extend your freedom.